สวัสดีครับ
หนู นั่งเนี่ย
วันนี้พบกับนิกนอนน้อยนะครับ วันนี้ผมก็ใส่ไว้แล้ว แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ นี่ผมก็มายามนะครับ ไป มากับทีมงานครับ บางแสนครับ
แสนหยัง
เรียบร้อยครับทุกคน
เย
โอ้โห
้
ว่าไงครับ ท้องขาวฮะ
ท้องขาว
เน้นครับ
ผลงาน
เอาเลยครับ ใส่ถุงก่อนครับ
หักแขวบ่
หักเลยเนาะ ว่าสันมันก็ไปเลยเลยเนี่ยใช่เลย
ปิดกล่องเลยบ่
ยัง
เออปิดกล่อง ปิดนะตี
จังปี
หักแขวมันบ่สุภาพเด้เนื้อติดเหลือง
ใส่แล้วหลังห่อ ใส่อยู่นี่ นะบ่ มุมกล้องครับ มาให้ดูตอนหักแข้ว ครับหนึ่งแต้มครับ
ตายซะบ่จักขนาด
หักขาผมบ่
หักแล้วเนาะยังสิเลียนนี่เทื่อเปิดตัว อ่ะ
แต้ม
เอาใส่ไป ใส่มาแล้วเนาะ ถึงเลือดแล้วค่อยก็มา
ว้าว มีแขวอยู่นะ มีเลย
มีตัวหนูตัวเล็กมีเขียว
ตัดแขวมันได้
สร้าง เปิดมันยัง
ห่วย อีกแล้วครับทุกคนรอบสองครับ หนูท้องขาวครับ เอาดูแสง ได้การอยู่ครับวันนี้
ให้ตัวเด็กกัน
เอาอีกแล้วครับของผมครับหนูใหญ่ซะด้วยตัวนี้ เอาละครับ น่าจะท้องขาวมั้งท้องขาวเลยนี่
โอ้คือหลุมหนูใหญ่อยู่
ว้า
กาวานะตายอยู่บ่มันตายบ่ โอ้ยังอยู่
โอ้
โอ้หลุมหนูใหญ่ตายแล้ว
ตายแล้วบ่ โอ้
มาแกนฟังนี่หนูย้ำมาหรือว่าทางไหน
ยามได้บ่ถือ เขาใส่อยู่บ่จากฝั่ง เขาจื้อบ่ได้
พยายามรอเบิ่งเด้อ บ่ฝ่าดอกเนาะ
บ่ฟ้า
ปิดแล้วของนะ
ยัง เอาครับปลดครับ
ดุงน้อยไงแต่กำลังน้อย
โอ้
บ่เข้าใจคือกัน
ว้า
เลิศเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เอาอีกแล้วครับทุกคน
ของไผของไผ
ว้าวของเสียแสงครับงานนี้
เฮ้ยมึงดู
รู้เรื่องครับว้าว
ดุงน้อยไง น่ะ
เอาละครับงานนี้ เบาๆครับ ตัวบักใหญ่เลยครับแต่ว่าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ถูกใหญ่ไม่ใหญ่เท่าไหร่อะไรของคุณ
<laughs>
ขาดคือจะบ่เห็นของ เนี่ยว่าไหนไปหำดังคือหมู
เอาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับทุกคน
สิหักเขียวสู้ สร้างเสียง
ว้าว สมนูทองขาวฮะ วันนี้แสนมาเต็มครับ
เนี่ย อย่ากัดกันเลย
ยังไงก็ไม่ด่างแล้วครับวันนี้ ตัวไม่ใหญ่ครับเน้นเล็กๆ
ตายก็บ่จักคือบ่ดี ตายทางนี้ ตายละ
ตายแล้ว มันทำทายซื้อ
ทำท่าบ่
โอ้ย ไว้ใจบ่ได้
เจ็กตายมันหนูฝรั่ง
โอ้ผ่านหลายตัวอยู่ จักบ่ง
อายุนี่ยินเสียงแขกๆอยู่ข้างหน้า
บ่กัดตัวใด
แน่ๆลง
บ่กัดตัวใด
บ่กระดอก
แม่นบ่สั่น ย่างหนูรอบดึกครับทุกคน มั่วๆเออ
ลบนอนบ่ไหวซัก มันเป็นทานไง
ไม่อยู่ มันบ่มีฟืนเนาะ
มันล่ม มันเป็นทานเนี่ย เจ้ายิ่งนก
ของไผ ว่าเฮ้ย ไอ้จิกนอนโดนละบ่วะใส่ที่สิบแดน
เจ้ายิ่งทั้งทึ่ง
ฮึมบาทหนึ่ง
โอ้เติบตามหัวมัน นำเลย
พริกด้วยตัวนั้นด้วย
เฮ้ยอ่อนปาด
ถ่ายระบบผลงานไปตัดต่อมืออื่นบ่
ตัว
ขนหนูฮะ
ฮะ บ่แล้ว ให้มันไปตัดต่อวิดีโอลง
นั่นแหละหนูเสียบมา
ว้าวขวหนูครับทุกคน
เอา
ขวหนูครับขวหนู
บ่ได้พื้นมาพ่อโล้นบ่ไปทองทางคนน่ะ
ไปหางู
โอ้ย
เอาเกิดกันไปอย่างกันที่วันหนูหนูบ่หรืองูงู
ถึงงูแล้ว ว่าสิเก็บบักหอยขึ้นมาจี
กูว่าเอาพื้นบ่ได้มา
หอยมีแต่หน่วยซ้ำกับปั่น
เนี่ยคือบ่เอามาก่อยวะ
แล้วบักแสงด้วยว้าวว้าว
ใหญ่เด้อหนูเด้อ
ว้าว งั้นเราเก็บก็ได้อยู่ดอก เป็นถุงหมดแล้ว
หอยมากก็กินบ่อนก่อยบังหอยนั่นแหล้ว ย่างหนูขัวหนูก่อยบังหอย
ได้ละ กระปุกปลาแดก ปลาแดกใช่ไหม
ถึงสั้นพร้อมแล้วอยู่ครับ
ปลาแดกบ่เป็นท่าได้ ส่วนผมปลาแดก เห็นบ่ข้างนั้น ปุกปลาแดก ตั้งอยู่หั่นน่ะ อุ้ย โอ้โห มาเปล่ามาฟังเท้า
อย่าห่างไว้เด้อไผก็ได้ สับขาดเครื่องมันเลย เห็นบ่แซมสันก็บอกกอบ
ไปน้ำกัน
แต่ว่ายิงกระต่ายถอย
สอดนะเอิกพุ่นนะ
ผู้หนึงเมาเหล้าผู้หนึงถือหวนอยู่ เอาไปเอามายิงลูกจะยิงไปใส่
หลานเฮาบักซักนี่หยอกกัน
ว่ามันลั่น
ปืนนั่น เคลียร์ดอกออกเบิดเลยเด้อ ว่ามันซุ่มนั่น ได้เคลียร์ออกเบิด ถ้ามันอยู่ห่างออกไปประมาณจักแขนหนึ่งนี่ หมดตายมัน
ข่อยกำลังหาเฮือนสอดได้นอนอีก
มันจูนะ มันจ่อโลดนะมันแบบว่ามันเข้าบ่มันแห้งบ่ ออกจากเราไปบ่ใน อันนี้ ฝังอยู่ในโตมันนั่นบ่ เฮ็ด
เอาอยู่พักกี่ผมนี่
เอา
เออนั่นน่ะ ผม
ปิดเว้ย
นี่ถือความเมื่อยตายที่นี่ครับ
นะครับนี่ช่างแสนเล่นแล้วครับ รอบเช้า
โยเปิดเบิ่งในตี้ เปิดที่เย็นไหน นี่เยี่ยมแม่งเลยมันสิขาดบ่สิขาด
โมเมนต์รุดแล้วบ่
ผมว่าเสียวไว้เบิ่งนะ
ฮะ โดดดองดองอยู่ครับ
โอ้ยหนูหน่อย
พอได้ปิ้ง
โอ้ยบ่นี่หน่อยเด้ใหญ่เติบอยู่เลย
ว้าว
ว่าบาปมันหลายเนาะ นู่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโหดอีนี่ ตัวนี้เด้อเอาไปเฮ็ดภาพหน้าปกเด้อ
<laughs>
มันสุดแล้วตัวนี้ของข่อย มึงคักล่ะ
เอา
อ๋อ
ได้ไปหนึ่งแต้มครับ ช่างแสนเล่นแล้ว
เขียวเขียวเหลืองเขียวเหลือง กัดใหญ่ นี่ นี่
เอาละครับ ช่างแสนอีกแล้วครับ เน้นครับ เน้นหนูใหญ่เลย ก็
มันเสือไปใจไปได้ไขมันหนูนี่ มันกัดมืออะไรอย่างเงี้ยนี่โอ้หัวหน้าเลย มาตานแถววะ ได้ไม่เห็ดโผดเห็ดเรือใช่
สุดยอดครับ
โอ้
เช้านี้ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้ปิ้ง
สองตัวเลยตัวใหญ่นี่เฮ็ดตัวใดคือแน่เฮ็ดได้ พอเออ ก่อนสิให้ อืออือ อือ